Pick a Card นะคะ ของขวัญจากจักรวาลถึงคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูว่า อะไรบ้างนะที่จักรวาลนะจะจัดสรรเตรียมไว้รอคอยคุณนะคะ วันนี้มีสองกองนะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะ เดี๋ยวเลือกไพ่ได้เลยค่ะ มาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ กองที่หนึ่ง จักรวาลกำลังเตรียมของขวัญอะไรไว้รอคุณนะคะ ในปีพิเศษ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็น energy ของชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงคุณกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ เออ ซึ่งคำว่าจุดเปลี่ยนนี้มันคล้ายๆแบบเจอแย่สุดแล้วก็เจอดีสุดนั่นแหละนะ หลายคนหลายท่านในนี้นะคะ ก็จะเป็น energy เอ่อ ของชาวพิจิก ชาวสิงห์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศีธาตุไฟซะส่วนใหญ่ <coughs> หรือคนที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์ก็ได้ อ่ะ มีเรื่องราวนะคะ ที่แบบว่า forget me not นะคะ มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งมันทำให้คุณเศร้าใจนะคะ ทุกข์ใจพอสมควร คุณกำลัง healing คุณกำลังเข้าสู่แบบเรื่องราวที่มันแบบ สร้างพลังของชีวิตปาฏิหาริย์ หรือว่าเรื่องราวของการที่แบบว่า อ่า เพราะเหมือนดวงมีโชคลาภปาฏิหาริย์นะคะ เพราะไพ่ประจำตัวเป็น The Sun เลยทีเดียวนะ อ่ะ เรามาดูนะคะว่าอะไรบ้างนะที่จักรวาลจัดสรรไว้รอคุณนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ความสำเร็จในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับใครนะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่อยากจะปรับรูปรูปลักษณ์เห่าลักษณ์นะคะ เป็นนางงามมงมงจะลงนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจความสวยงาม หรือรวมไปถึงนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนนะคะ ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำได้ตรงตรงเป้าหมายในปี หกเจ็ด นะ คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เออ เข้ามาในปี หกเจ็ด ซึ่งมันทำให้คุณแฮปปี้ด้วย อืม ประสบการณ์ใหม่ไม่พอแล้วคุณยังได้รับโอกาสใหม่นะคะ มีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการงาน ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้เสริมนะคะ มีรายได้เพิ่มมามากกว่าหนึ่งทางแน่นอนนะคะ แล้วก็สังกระจายขึ้นมานะคะ จะต้องแบบว่าระวังดีๆในเรื่องของความสุขนะคะ จะทำให้เราลืมตัวได้ มีกินมีแบบ อู้ฟู่อะนะในปีนี้นะคะ เออ มีอยู่มีกินทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะอ้าว พิเศษไปกว่านั้น accept love นะคะ ใครที่โสดอยู่กำลังจะเจอเนื้อคู่ หรือกำลังจะเจอใครสักคนเข้ามามอบรัก แต่ก็นะคะ แสดงว่า คุณขออะไรกับจักรวาล คุณขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้สิ่งนั้นนะคะ start new นะคะ การเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะ หรือต่างประเทศ หรือว่าเริ่มต้นเกี่ยวกับ งานต่างๆนานานะคะกำลังจะเริ่มต้นนะคะมีโอกาสอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็น energy ของ The Sun นะคะพลังชีวิตได้เริ่มขึ้นแล้วขอให้คุณโชคดีนะในปีหกเจ็ดนี้นะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงดีดวงปังของคุณไป มาดูกองสองนะคะทีเนี้ย คนที่เลือกกองที่สอง ดูพลังชีวิตของคุณตอนนี้ก่อนนะคะ อ่ะ เหมือนแปดถ้วยขึ้นมา เบื่อนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเบื่อคุณแบบเซ็งเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบางคนบางท่าน นะคะ เออแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยกำลังเข้าสู่คำว่า balance ทางด้านจิตใจจิตวิญญาณนะอืมกำลังมองหาเป้าหมายที่ดีของชีวิต อ่าที่ผ่านมาเหมือนได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะคะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างซึ่งคุณนะก็พยายามอย่างมาก นะคะแต่บางทีรู้สึกว่าเหมือนมันมีบางอย่างที่ขาดหายสำหรับคนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะมีความเป็นชาวธาตุลมธาตุน้ำผสมกันนะคะ มาดูสิคะว่าไฮไลท์ของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณกำลังจะได้ ของขวัญอะไรทำไมคุณคิดมากอย่างนี้มันจะทำให้คุณเลิกคิดมากได้หรือเปล่านะ สำหรับคนที่เลือกใบนี้นะคะ อ่าใครที่กำลังแบบอยู่ในช่วงของการสอบแข่งขันนะคะหรือต้องแบบ อ่าคู่แข่งเยอะในการตลาดต่างๆนานานะคะคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นนะไปลงภาคสนามอะไรต่างๆคุณจะโดดเด่นนะถามว่าน้องๆนักศึกษาการสอบจะโอเคไหมสอบได้บางคนชิงทุนได้ด้วยซ้ำนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะช่วยคุณในปีหกเจ็ดนะคะอาจจะช่วยเหลือคุณ support คุณในสิ่งที่คุณกำลังแบบ กำลังต้องการอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของมีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายนะคะอย่างเช่นเปิดร้านสาขาสองนะคะหรือสิ่งที่คุณทำอยู่คุณได้ต่อยอดขยับขยายมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น นะคะหรืองานที่ทำมันดูรุ่งเรืองแล้วก็ได้ขยับขยายทำให้รายได้เข้ามาเยอะ นะคะแล้วก็สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะไม่ว่าจะตั้งใจแข่งขันตั้งใจทำสิ่งที่แบบโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาคุณจะทำได้สำเร็จประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงด้วยนะคะมันสมดั่งสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะในปีหกเจ็ด อ่าแล้วก็การเงินของคุณความเป็นอยู่ของคุณจะสะดวกสบายขึ้นถึงขั้นร่ำรวยได้เอาตรงๆเป็นอิสระทางการเงินอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะ มาดูคำแนะนำเสริม Open Your Heart ขึ้นมานะคะ อ่าปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีที่คุณจะต้องเปิดใจไม่ว่าจะเป็นความรักหรือโอกาสต่างๆนานาก็ตาม อ่า just laugh นะคะ จะต้องแบบว่า enjoy มีความสุขเท่านั้น เพราะว่าคุณกำลังจะได้ของขวัญที่คุณถูกใจนะคะ มันเป็นของขวัญที่คุณถูกใจมาก อ่า แล้วก็เป็นปีที่คุณจะแบบว่าแสวงหาแล้วก็กอบโกยความสุขเข้ามาในชีวิตได้อย่างเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นจากแบบประสบการณ์บทเรียนผู้คนสถานการณ์นะคะ ในปีนี้นี่เป็นของขวัญที่ดีมาก ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีดวงปังของขวัญดีๆของคุณไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ